สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเฟรมทำอะไรกันเนี่ย
มาหาลิงค่ะลิงปีนรถ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยตอนนี้เราโดนลิงลุมล้อมรถแล้วใช่ไหมคะ
ลิงปีนรถ ยายอ่ะดูดิฮะ
นี่ โอ้โหบนหลังคาก็มีไปไหนละ
หายไปไหนละ
ไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นมันปีนอยู่บนหลังคาแล้วครับเดี๋ยวไปแย่มันดูเราให้มันกินดีๆ
มา กิน
อันนี้คุณยายนะครับคุณยายมาปีนกระจกเลยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ อ่ะ ให้กิน
คุณยายมาปีนกระจกขอเลยครับ ควบเลยคุณยายอร่อยไหมครับขอสัมภาษณ์คุณยายหน่อย คุณยายอร่อยไหม ขอบสงสัยจะอร่อย
นู่นไง
นี่ตัวนี้มาแล้วครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หางยาว
เนี่ยครับยื่นให้มันก็ขวา
ตกใจ
ทำดีๆเลยยื่นให้มันดีๆ ยื่นให้มันอยู่ในรถ
นี่ค่ะคุณยาย
น้องก็ล้วงมือมา เนี่ยครับตอนนี้
นี่ค่ะคุณยาย
เราพ่อลูกโดนลิงบุกอยู่นะครับ ทั้งบนหลังคาทั้งข้างๆมันปีนกันมั่วไปหมดครับ <laughs> มาหน้ารถอีกตัวแล้วครับ
มา เอาไปสิ
<laughs> เป็นไงบ้างคะตกใจปะ
ใจก็เลยคำบอกไปเลย
ปุดพวบเข้าไปเลยนะ
นี่ค่ะคุณยาย
คุณยายมาขอ ยื่นให้มันกว้างๆหน่อยสิลูก
แย่งกัน กินเหรอไว้
ขอกินดีๆ
รอแป๊บนึงนะคะมันตกค่ะ
จับให้มันเนี่ย
นี่อ้าว จับแน่นๆสิคะ
ยื่นตรงนี้มั่งให้ตัวข้างบนอ่ะ
ไม่หล่น
โอ้ตอนนี้เราโดนลุมครับ
โอ้โหมา 3 ตัวแล้ว
มา กันเต็มเลยครับ
โอ้โหมากินบ้างมากินบ้าง
น้องเฟรมให้ไม่ทันแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับคุณลูก เราโดนลุมอยู่ใช่ไหม
ดูหน้ากระจกก่อนค่ะป๊าป๊า
นู่นครับไอตัวดื้อครับ ไอตัวดื้อทักทายกล้องหน่อยแล้วเอา สวัสดีชาวโลกหน่อย <laughs> เอาสวัสดีชาวโลกเลยคุณยาย คุณยายเคี้ยวคุณยายเคี้ยวไม่หยุดเลยครับ
ให้ โอ้โห ล่ออย่างนั้นเลย
สนุกใหญ่เลยคุณลูกไอ้ตัวนี้สงสัยเฮ้ยอ้าวเล่นกล้องหน่อยเอาโทรศัพท์เปล่า <laughs> คุกคิกคุกคิกกระจกกันใหญ่เลย
นี่ เอา
ครบครับครบครับ
มาขูดกระปก
อ้าว สวัสดีชาวโลกเอาโทรศัพท์เปล่า <laughs> อ้าวสวัสดีหน่อยไอ้เจี๊ยกไอ้เจี๊ยกอยู่นี่ครับไอ้เจี๊ยก <laughs> ไอ้เจี๊ยกมันกลัวตัวเองนะครับ คุณยายกลัวตัวเองเปล่าคุณยายส่องกระจกหน่อย <laughs> ไอ้ตัวนี้มาแอบอยู่นี่เลย เพื่อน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 มึนหัวแล้วมั้ง
โอ้โห
บอก บอกป๊าป๊าบอกป๊าป๊าเล่นอะไร
โอ้โห หนูจะบอกเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนค่ะมาฉายหนูก่อนค่ะหนูจะบอกเลยนะคะตัวหนูเองไม่เคยตกใจคุณยายที่มาปีนกระจกอันนี้ค่ะ
เฟรมโน่นดูบนหัวแล้วนู่น เฟรม
หนูตกใจไอ้ตัวที่มันอยู่บนหลังคานี่แหละค่ะ
<laughs>
ฟ้าโคตรไวค่ะ ฟ้าไวมาก คุณยาย
คุณยายงง
เฟยไม่อยากให้ข้างบนแล้วข้างบนมันฟ้าไวอ่ะ
เออให้มันไปเถอะลูก
ตกกันไป
โหมาเพื่อนมากันเพื่อนมาเต็มหลังคาเลยครับเปิดสรุปไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเข้ามาในรถ
เอาปะ
<laughs> ใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราเปิดเพราะ
เราปิดสรุปไว้อยู่ใช่ไหม
ว่า รถเราอ่ะเซนลูปของเรานะคะเป็นเซนลูปที่มีกระจกปิดอยู่
ใช่มันก็เลยเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
ไว
ถ้าเราเปิดกระจกนะมันคว้าเข้ามาเลยใช่ไหม เราต้องปิดกระจกก่อน
เฮ้ย
เอายื่นไปสิลูกยื่นไปมันก็รับจากมือเองเนี่ยนี่ยื่นไปไง
ไม่เอา น่ากลัว
เนี่ยยื่นไปอย่างเงี้ย
มันฟ้าไวนะคะ
เนี่ย
มันฟ้าไวอ่ะโอ้ป๊าป๊า
ยื่นไปปุ๊บมันก็ไปเลยค่ะ
ฉายข้างบนกันหน่อยค่ะฉายข้างบนค่ะป๊าป๊าค่ะฉายข้างบนค่ะ
ดูค่ะไม่รู้ตูดเอ้ยแล้วตูดใครมันตูดใครอ่ะ
เว้ย
ตูดไว้ดูค่ะ ไข่ย้อยเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนป๊าป๊า
ไม่อายเลยค่ะ
ฉายข้างบนค่ะฉายข้างบนให้ฉายขึ้นตลอดเวลา
เห็นตูดเลยค่ะเว้ย เห็นตูด โอ้ยแย่งกันใหญ่แล้วโอ้ย โดนลุ่มไปไหนหมดแล้ว
ป๊าป๊าขาเป็นคนให้ดีกว่าค่ะให้ป๊าป๊าเป็นคนให้บ้างเดี๋ยวเฟยเป็นคนตะกล้องให้ เฟยขอเป็นคนตะกล้องบ้างนะ
จะกลับไอ้นี่กันเลย พูดดีๆเห็นหรือเปล่าต้องให้
นี่นะคะแล้วก็มาฉายคุณลิงค่ะ มาฉายคุณลิงนะคะ
เห็นด้วยลูกมองด้วยเห็นไหม
นี่มีคุณลิงอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเรามาแอบส่องกันนะมันกำลังมาหยิบของเราของเรานะ
นี่ต้องอยู่ไกลๆลูก ต้องอยู่ไกลๆ
ดูกันนะคะว่าเพื่อนๆนะคะดูกันเดี๋ยวไอ้ลิงเนี่ยมันจะมากิน
ถ่ายเห็นอยู่ใกล้ๆลูกอยู่ใกล้ๆมันไม่เห็น
วับอีกแล้ว
คว้าจากมือไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาส่องข้างบนบ้าง
เพื่อนงงลูก
นี่นะคะเจ้าลิงแสนซนของเราค่ะ แสนซนแสนแสบนะคะนี่นะคะโอ้โหมีเท้าของใครนะคะ
ตัวโอ้นี่ดูตัวทางปลานี่
ไหน มาดูทางตัวทางป๊าป๊ากันนะคะ
ตัวทาง ส่งให้มันดีๆ
ป๊าป๊าส่งให้หนูหน่อยค่ะเพราะว่าหนูกลัวเวลามันฟ้ามาค่ะ ฟ้าไวมาก มันฟ้าไว
มันกัดกันแล้วค่ะ
ป๊าป๊าเร็วๆ
แย่งกันแล้วค่ะ
ให้มันเร็วๆเนี่ย
โดน ทะเลาะกันแล้วนนเดี๋ยวเจ้าถิ่นมาแล้วเนี่ย นั่นเราวิ่งมันรถสนุกเลยตัวนี้ ดื้อไง
ฟ้าเราก็รีบไปเลย
ฟ้ามันก็รีบไป
นะคะ ตอนนี้หนูใจไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาเอาดูตรงนี้ซะก่อนดีคะดูมันถามน้องมีเงินหนู ตีนมันเลอะ
เลอะไปหมดเลยไหมบนรถ
ไปหมดเลยค่ะ
มีแต่รอยตีน
หนูเสียใจ มากเลย
มีแต่รอยตีนลิงไอ้ตัวนี้ หวัดดีชาวโลกหน่อย เฮ้ยหวัดดีชาวโลก
ไม่มอง
<laughs> มันงงตัวเองนะครับ
นี่เดี๋ยวหนูจะบอกเลยนะคะ มาเอาไว้ปุ๊บพอมาเอาปุ๊บแล้วมันก็ไปนะคะดูก่อนค่ะ เอาปุ๊บนะคะมันก็ไปเลยค่ะ
ไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วไม่รู้ว่า อุ้ย <laughs> ตกกระจายเลย
เห็นไหมป๊าป๊าที่หนูยังตกใจที่ป๊าป๊ายังตกใจเลย
มันไวมากเลยอ่ะแบบ มันพุบไปเลยเลยนะมันจ้องอยู่นะมันจ้องอยู่นะ น่ะ
อุ้ย
ทำดีๆเลยเอา นั่นแย่งไอ้ตัวนี้มันดื้อค่ะ ไอ้ตัวที่แย่งไวๆมันดื้อ
ป๊า
มันไม่ยอมหยิบเบาๆครับ
มันหยิบไวมาก
อีกตัวหนึ่งอะหยิบเบา
ป๊าป๊าให้ตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ
อืม
ข้างบนมันหยิบไว
อืม
หยิบช้ามันไม่ได้กิน
อืม
ให้ตัวที่หยิบไวๆบ้างมันจะขู่เรา
นะ
<laughs> โดนแย่ง
โอ้ยเบาๆก็ได้ค่ะ
โอ้โห มันวิ่งมันทำมันเลอะสไลด์ล่าแล้ว
มัน เอาเสร็จแล้วมันก็มาโยนใส่รถเราอีกไอ้ดื้อค่ะ
อ๋อไอตัวนี้สงบเรียบร้อยดี
เนี่ยไอ้ตัวดื้อเนี่ยมันตัวข้างบนเนี้ย
น่าให้
มันดื้อจริงๆ
หนูกลัวไอตัวนั้นนะ โอ๊ย
โอ้ยเลอะรถหมดแล้วเนาะ
มันเลอะร้อนโอ๊ยแย่งจากปากเพื่อนด้วยค่ะ วันนี้ใส่ไม่ดีแย่งจากปากเพื่อนเลยใช่ไหมจ๊ะใช่ไหม
แย่ง จากปากเพื่อนเลย
หนูเป็นคนดีนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเก็บกวาดรถอีกเนาะ
ใช่รกหกเป็นเต็มไปเลยเนี่ย ใช่ไหม
หกเต็มๆเลยใช่ไหม
กินเบาๆสิคะ
กินเบาๆกินเบาๆอย่าทำเลอะ
เนี่ยตัวเนี้ยกินเบา อีกตัวหนึ่งเราฟาดเลยฮะ
ใช่ป๊าป๊าเอาไป
นิสัยไม่ดีอีกตัวหนึ่ง
เอาไฟลงไปเก็บเศษก่อน แล้วเดี๋ยวเอามาโชว์ ป๊าป๊าเอาใส่ให้มัน มันบอกเฟรม
เลอะไปหมดเลย
เลอะไปหมดเลย
<laughs> นะเอาไหมมันอีกป่ะเดี๋ยวผ้าเช็ดมัน
ก็ได้ เนี่ยดู
เนี่ยผ้าเช็ด
โอ้โหป๊าป๊าไม่ชอบรอยกระจกใช่ไหมดูตอนนี้
ก็ เลอะไปหมดเลย
เลอะเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
ต้องไปล้างอีกเข้าร้านล้างอีก
โอ้เขาโคตรไว
<laughs> ทำดีๆเดี๋ยวโดนกระจกป้าลูก
มือยาวด้วยนะ มือยาวด้วยอ่ะ
เดี๋ยวโดนข้างหลังหนูอ่ะ
มือยาวด้วยนะ
ไม่ต้องลงไปเลยใช่ไหม
มือยาวกันด้วยนะคะเพื่อนๆลงไปจะยิ่งกว่านี้อีกค่ะหนูก็เลย
ลุมเลยใช่ไหม
ลืมเลยค่ะ
หนูต้องเลยแอบอยู่ในถ้ำในรถใช่ไหม
ถ้ำนี่นะคะถ้ำของหนูเต็มไปด้วยลิง ที่เกาะอยู่บนถ้ำนะคะ ตัวที่จับเบาๆเนี่ยสงบเรียบ
อืม
น้องเฟย์ไม่ชอบไอตัวที่หยิบไว้แล้วค่ะชอบคว้าจากปากเพื่อนคว้าจากมือเพื่อนแถ
อืม นั่น นี่ แล้วก็เลอะรถอีกใช่ไหม
ม คว้าไวขนาดนี้มันก็เลอะรถสิคะเพื่อนๆดูสิคะ
อืม หกเกลือนหมดเลย
โอ้ยหกเกลื่อนแบบนี้มดขึ้นรถแน่เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยววันหลังไม่มาให้ไอตัวนี้ละ
<laughs> ไอ้ดื้อใช่ไหมต้องตั้งชื่อว่าไอ้ดื้อเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ไอดื้ออะเฟยไม่มาให้แต่ว่า
ไอ้ตัวบนหลังคาเนี่ยไอ้ดื้อเนี่ยไอ้ไข่ห้อยเนี่ยไอ้ไข่ห้อยเนี่ย
ไอ้ดื้อกับไอ้ไข่ห้อยแล้วก็ไอ้สงบ
หนูมันปีนไป
ไอ้เรียบร้อย
สรุปข้างหลังแล้วหนูมันเล่นสนุกเลยทีนี้
โอ้
ใช่ไหม
เนี่ยไอตัวนี้น้องเฟยชอบตัวนี้น้องเฟยจะตั้งชื่อว่า
อืม
เรียบร้อยเพราะว่ามา
โอ เคสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาก่อนดีกว่าเราไม่ไหวกับมันแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเฟยจะ
ค่ะเราขอตัวลาก่อนเถอะเรา
ขอตัวลาก่อนค่ะน้องเฟยชอบตัวที่น้องเฟยตั้งชื่อว่า
อืม
เรียบร้อยนะคะเพราะว่าหยิบช้าๆแบบว่าสงบเรียบร้อยดีแถมไม่ทำเลอะ
ค่ะ อืม ไอ
แถมมันขอโทษด้วยนะคะที่ทำกระจกเราเลอะแบบนี้แต่ว่าที่เหลือนะคะตั้งชื่อว่าไอ้ดื้อค่ะ
ค่ะ รถเราเลอะใช่ไหม ไม่ไหวแล้วค่ะต้องขอตัวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
ว้ายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปด้วยนะคะแล้วก็กดเยี่ยมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะจะมาเอาอีกแล้วค่ะบ๊ายบาย
<laughs> เนี่ย ลากันด้วยไอ้เจาะไอ้ดื้อค่ะ
ทีละครึ่งแบบ
ง่ำ
เสียก็ค่อย ไปละ
ยายขึ้นมาบนนี้แล้ว
หนุดหางยาวมาก
คุณยายขึ้นมาบนสลูปโอ้โหมาวางบนสลูปป้าอย่างดีเลย ร้ายจริงคุณยาย
ยัง ไม่เป็นไร
ดูหางยาวกระจกหน้าเลย ดูลูกมันมาแล้วลูกมันมาแล้วเบบีมันมาแล้ว
บีบี
เบบีมันมาแล้ว
บีบีนะคะก็ใจดีนะคะส่วน ไวๆนะคะ ส่วนร้ายๆนะคะก็คือหยิบไวส่วนเบบีก็จะตัวเล็ก
อืม
แป๊บนึงนะคะ นี่
ขบขับขบขับอร่อยกันใหญ่
อ๋อมันตีมาเบบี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  บีมันไปหาแม่หน่อยบีมันเอาลงไปกินข้างล่าง
อืม
งั้นโยนลงไป
ไม่กล้าแย่งกับตัวใหญ่ ควบควบเลยใช่ไหม
คุณยายควับควับ
ถ้าทางคุณยายจะอร่อย ไม่ยอมไปรถคันอื่นเลยดูดิ
ยังดัง
มีรถมาตั้งหลายคันนะคะมาลุมอยู่คันเดียวเนี่ยค่ะ
ใช่
เพราะเราเอาอะไรมาให้มันคะเอาให้เพื่อนๆดูสิ ของชอบมันใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ของแปลงใหม่นะคะ
ค่ะเพราะที่นี่ไม่มีขายใช่ไหมเอายี่ห้อให้มันดูด้วย เอายี่ห้อให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะนี่ยี่ห้อนี้ค่ะลิงชอบมาก
ซื้อจากเซเว่นค่ะ
ค่ะลิงชอบมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมดไปกี่ห่อแล้วคะ
2 ห่อค่ะ
หมด2ห่อแล้วค่ะ
อันนี้ห่อที่หนูให้นะคะห่อที่2ค่ะ
อืม ไม่ไหวแล้วนะคะสงสัยจะเลี้ยงไม่ไหวค่ะ
บีบี บีบี บี
ตัวนี้ แอบมากินอยู่บนหลังคาค่ะ
ตัวไหนโอ้โห ตูดใครวะ
ฮัลโหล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 
ป้าป้ามาส่องเฟซสิจะตูดด้วย
ฮัลโหล
ตูดรู้ตูดใครอะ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 
เออป้ามองไม่เห็นป้าอยู่ข้างใน
รู้ตูดใครอะ รู้ตูดใครอะ
เอา
ว้าว
ไปยืนให้มันเลยเลย
บี
ตัวหน้ากระจก
ตัวหน้ากระจกมันชื่อว่าเบบีเหรอ
ใช่ ยังเป็นลูกเล็กอยู่โอ้ยตัวนี้กระจกจะพังไหมเนี่ย
นี่
มาเอามือตีกระจกนะครับดังปุ๊กปุ๊กเลย
ชื่อบี
ไอ้เจ้าตัวดื้อใช่ไหมเฟรม
เดี๋ยวพี่ให้ไปก่อน นะ พอตัวใหญ่มาก็